สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ตอนนี้เรามาที่ครัว โอ้ โอ้ ตื่นกันหรือยัง พู้นน่ะ เชฟ เชฟ
ดีดีๆนะราคาส่งแตกลง
แม่ใหญ่บือหวัดดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ไปเลาะไสน้อมื้อนี้
ห่วย พวกไปรอใส่ดอก
มาจีบผู้สาว
มาจีบผู้สาวมาจีบผู้
ฮะ
มาจีบผู้
สาว
เอ
ซ่อมเบิ่งผู้สา
สาว
๊
วหางเคียงรอนี่ล่ะบ่
สาวใดล่ะ สาวสามก็บ่อยู่แล้ว
เอาสาวตายดิสาวใหม่
ผู้ใดน้อสาวตาย
เด้สาวใต้เด้
ตายไทยดิ
อ๋อ
เออเจ้าก็ได้เนาะ
ต้องเอิ้น ต้องเอิ้นอะ แม่ผู้ใหญ่
แม่ผู้ใหญ่
สาวสาวสามหนีปลาไปยางยางบ่บอกเลย้
แม่ผู้ใหญ่ โอ สาวสามไปแล้ว
บอกแตะบัดมาบัดนี้บัดบัดไปบ่บอก
เขาบอกเจ้าอยู่เจ้าบ่ไปหาเขาเอง
อืม
บาดที่โทษสนอก
เขาบอกเจ้าอยู่เจ้าบ่สนใจเขาเนาะ
แน่
เออ รอวันเธอว่างเลยดิ
เออเจ้าบ่ว่าให้เขาเสียเนาะ
โอ้
อย่าบอกให้คนเดี๋ยวเรากุ้งเนาะ
ใส่ถุงมือเลยใส่ถุงมือตีมันจังแตก
บอเดี๋ยวเปล่า ถ่ายเธอเดี๋ยวให้มันอันนี้ต้องต่ำขึ้นครึ่งชั่วโมง
พ่อเนี่ยมันคือปวดจริง
แล้ว
ฮะ
อย่างน้อยก็ยุ่งสิตัวนี้เห็นปะจากจากยางยุ่งสิธรรมดาจากน้อยก็ยุ่งสิตัวนี้
หนักเคาะนะหนักท้องแม่นบ่
ยางยุ่งสิละ แม่นหนักคว้างนะ
เป็นแดนเซอร์ได้
บ่ถึง
เป็นแดนเซอร์ได้แปดบาท เป็นแม่ครัวบ่ฮอดเดือนที่สิบบาท
ใส่สิบบาทติ สิบบาทมันใหญ่กว่านี้
เอา ขนมฮอนนะสิบบาทเลย
โอ้
โอ้เท่าสิบบาทเนาะ
ยัง
ทองม้วนสิบบาทเลย บาทเดียวนี่ซื้อเอาอะไร
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
อ่าทอด
ทอดไก่
โอ้
ไก่
คุณแป๋วบ่ทันมาติ
เจ้าเปิด
นัดข่อยแล้ว นัดข่อยอีก
สวัสดีจ้า โอ้ นี่บ่พ่อใหญ่วือ
แมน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 
โอ้ แม่ผู้ใหญ่ เอาดีๆเด้อแม่ผู้ใหญ่เด้อ แหม ห่าแดกดาก
ไอ้ไอ้
ป๊าด โอ้ คอ บัดตำบักหุ่งเนาะบัดนี้เนาะ
แมน
สุดยอด โอ้ ทางนั้น
ถ้าหนึ่งโครง
มีครองมีครอง
ทางนั้นนึ่งบักอึบ่ เมื่อผู้ใหญ่บ่เห็นดีเห็นงาม
ว่าสิมาซองเบิ่งกันไอ้อยู่นี่ว่ามันอยู่บ้าน
อยู่ไสบัดนี้
จักบ่เห็นไปไสมาไสบ่บ่ได้ยินข่าวว่าออกบ้านแต่เมื่อวาน
เราไปอยู่บ้านอยู่ เราอยู่บ้านอยู่แล้วปัจจุบันนี่
ไอ้บาทเงิน
ไปยังไงกัน
เอ้าเลาไปไสพ่อใหญ่ แม่นุ่ย คันแม่นุ่ยบ่รู้หมู่เราอย่าคิดว่าสิรู้
อันนั้นก็บ่รู้คือกัน
เออ
ว่ามันอยู่ซะเด้ก็สิเข้ามา
ฟังตัวจักหน่อย
ฮะ
ฟังตัวจักไม่ใช่บุ๊
เออ คันว่าจักนี่คือจบข่าวเลย
เบิดเลย
อืม
เอาคือบ่เอามือ ยาวรถ
บ่ถามมือเธอเดียว อันนี้แตก
ใส่ถุงมือใส่กระสาวรถตัว
เออ งาม
อันนี้เขาเอาซุ่มมากันเป็นอันอันว่าจะเป็นเกลียวแม่งจับตัวเขา
เอาแต่ว่าต้องพูดแล้ว
คันไอ้นี่เขามีเครื่องเครื่องไหมเครื่อง
อันนี้ก็เคียงปั้น อีดเอาไป
อือ
ให้ค่อยว่าบอคลิปได้นี่
อะ
ให้ค่อยว่าบอคลิปได้นี่ ให้ค่อยว่าบอ
เห็น มา
เอาว่าเครื่องอะให้เขาว่าบอ
มาจากไหน
ถ้าพี่คนนี้ได้ซื้อเอาเอง
อืม
โอ้
เคบอ
อืม
เอ๊ะ
เออไม่ต้องว่าอย่างไร
เดี๋ยวอะไรใหญ่ครับ
อันนั้นเอาขาเก้าอี้เลยนะ
เครื่อง เครื่องแฮ่งตกไกลแม่นบ่
เอาขาเก้าอี้ขาเก้าอี้
นี่ ยี่สิบบาทร้านบ้านแพงตรงข้ามโลตัส
โอเค
ซื้อไปโลด
โอเคเลย
แต่ทองก็เส้นเท่านิ้วโป้ตีนนี่ดอก
เออเนาะ เฮ็ดไปเถอะ
เออ เฮ็ดแล้วมันเจริญไปหน้าเฮ็ดไปโลด
แมน
เขาจะเลื่อนเฮาเด้
ว้า ทองเส้นละสิบบาทพู้นเดะในคอสิมาอิหยังมากมาย
ซื้อเอาจ้า
เออ
ซื้อเอาห้อง
ก็ซื้อเอานั่นล่ะเนาะ
ก็ซื้อเอาแต่ละท่องก็ซื้อเอา
เออ
รักกูลงกูรักกูลงกูรักกูลงกู
รักกูหลงกูรักกูหลงกู
ลงไปทางอื่นแหล้ว
อันนี้มึงยังมาด่ากูบัด
<laughs> อู้ ร้อน ป๊าด มื้อนี้ร้อนสองมื้อแล้วเนาะ อ้าวอ้าวเนาะ
อากาศมันเอา
พายุสิเข้าบ่
เอาไม่ไม่เอา เอาสีเอาไว้ล้างมือเอาไว้จุ่มมือ
มันสีตายเขาสีตายเลี้ยงกันแล้ว
แล้งคักปีนี้นั่นแล้งแน่นอนล่ะ
เรื่องมัน มันเข้ากับมันสิแตกมันเอง
ปีกายนี่จนมุ้ยมองไว้น้ำ ไปใช้กับว่าอะไรข้างน้ำ
ปีนี้หั้นส่ำ
เออ
ส่ำนี้ท่วมแล้วเดะปีกายน่ะ
ท่วมแล้วซ้ำนี่นะ
แม่น
เขาได้หาปลาขอดกินแล้วปลาอันไส้กินแล้วเนี่ย
ปีนี้ ปีนี้แล้งคักพี่น้อง
แต่ว่าเป็นยังไงเว้ย
แปดสองหนตัว
โอ้เออไหม โอ้ยถ้ามันที่สองก็เขามันตายหมด
อืม
อ๋อเจ้ากระดำเจ้า
มือเศร้าก็ไปตัดหญ้าผ้าเขาให้งัว
เจ้ากระ
มือนี้ก็ดี
ยังเดี๋ยวจะสิมาตัดมันเบิดอยู่นี่
เอาให้เจ้าตัดอยู่เลย มันหนาอยู่หน้ามือเลยบ่มา
อืม
โอ้ยมีแต่ผมตัดทิ้งเบิดแล้วนี่
ตัดรถ
ฮ้วย ตัดโลดนะ
เออหนาอยู่หน้ามือ
ย่างไปใช้
ไปไป ไปตัดเดี๋ยวนี้โลด
บ่ไม่อยากเป็นพ่อบ้าน
เอ้า บ่ให้เป็นพ่อบ้านให้ตัดหญ้าแหม
โอ้เดี๋ยวเหยียบข้างมา
เจ้าจะเล่นกับไฟได้พอยังบือไอ้ข่อยนั้นนักกว่าไฟเด้อ
เออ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 
ข่อยเลี้ยล่มผมเด้อข่อยรุ่นข่อยนั่น
ไปไปไปมามานี่บ่ได้มาเฝ้าน้องนี่ดอกมาเฝ้าน้องกุ้งนี่ล่ะข้อยว่านี่ โอ้
รุ่นข่อยนั้นเลี้ยล่มผมเด้อ
นี่ละ เรียดีแล้ว
เออ นั่น
โอ้ยเดี๋ยวเที่ยวเราได้บัดนี้มาหันมานั่งเบิ่งซื่อ
เออ เออ
อ่า
บอเมื่อกี้นี่คือยังไม่พายุไหม
ฮะ
เออ
แต่จังหวัดเรื่องเบื้องที่แรงที่ยังว่า
เอ
เออเอาแล้วเอาแล้ว
อ
ไข่แต่
เอาแล้ว
เจ้าก็พาเขาไปแล่นไปหยังแหน่
เออ
โอ้ตั้งแต่ข่อยกับบ่ไหวแล้ว
<laughs> พาลูกเต้าไปวิ่งแหน่
ยังบ่ไหว
จ็อกกิ้ง
อย่าเล่นกับเสือไอ้เลยให้เสือละเสือไปเสือรับเลยนะเสือหาขย้ำอย่างเดียวนะมันไม่มารับเลย
ยาวออกไปข้างบ้านหลังนี้
จะโมงละไปเก้าโมงครึ่งไป
พอดีพอดี
เก้าโมงเป๊ะบอกเลยเก้าโมงครึ่ง
แม่นเก้าโมงครึ่ง
พอดี หาอันแต่มันแตกหน่อยนึงกัน จะไข่
เว้าแหน่เด้อทางพู้นหั้น
สิบโมงตั้งแต่พอดี
บ่ต้องคิดหยังหลายดอกเดี๋ยวเลาก็มา
มันเขาเนื้อพอดี
โมแมนมันเสียนี่นั่นยามันบอก
เดี๋ยวเลาก็มาดอกพ่อแหลมหั้น
ฉันไม่ซีเรียสนะจ๊ะ
อืม เก็บเสื้อผ้าหลายครั้งแล้วใช่ไหม
ฉันยิ่งสบาย
เออ เอาเมื่อคืนเลามาบ่นี่
บ่
อืม
ไม่สนแล้ว
เลาไปกับไผเมื่อวาน
แต่ว่าบ่สน
ยังว่าหมูอยู่นี่แต่ว่าพ่อแหลมเสียไหม
อู้ เออ ปกติสิไปกับพ่อใหญ่วือเนาะ
เออ
เอ้า
ยังว่าหมูอยู่นี่พ่อแหลมเสีย
อ่ะบรรยากาศครับพี่น้อง เงียบเงียบครับบ่ทันตื่น เพราะว่าเมื่อคืนซ้อมหกทุ่ม หกทุ่มตีหนึ่ง โอ้ย
ซื้อไข่มาลงที่คักเนาะสู วงก็แบบกินไข่ซื้อไข่มาลงนี่คักไปแป๊บนึง
กินข้าวแล้วมื้อหนึ่งกับส้มแซ่บแซ่บ
พรุ่งนี้นะกุ้งทอดไก่นะเดี๋ยวแป๋วมาช่วย
โทรจัดการมาเลยนี่
พรุ่งนี้ไม่ต้องทำอะไรนะมีรอทอดไก่อย่างเดียวจ้าคนละ ลุกมาสวยได้บ่นอน
สัตยาเจ้าละเข้าไป รับตีนกันได้
ไว้
อ่ะพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
คำบล่มก็ยืนยังว่าสัตว์ยากูนะ มีอยู่สองอย่าง
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ